สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำช่วงเย็นของวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ราคาทองคำระหว่างวันยังมีลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบ โดยระหว่างวันราคาขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสองจุดศูนย์หก ย่อตัวต่ำสุดเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหกจุดสามศูนย์ อย่างไรก็ตามปัจจุบันราคาอยู่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยหนึ่งจุดสามเก้า บวกขึ้นมาประมาณ สามจุดเก้าเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ราคาสามารถทรงตัวรักษาระดับเอาไว้ได้ และเคลื่อนไหวอยู่ใกล้กับระดับสูงสุดในรอบหนึ่งสัปดาห์ แสดงให้เห็นถึงแรงซื้อที่ยังคงเข้ามาพยุงการเคลื่อนไหวของตัวตลาดทองคำไว้ ทั้งนี้นักลงทุนในตัวตลาดทองคำจับตารายงานผลประกอบการประจำไตรมาสหนึ่งของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐที่กำลังจะเปิดเผยออกมา ซึ่งนักวิเคราะห์มีการคาดการณ์ว่าผลประกอบการจะเผชิญกับภาวะหดตัวในไตรมาสแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ขณะที่นายไมเคิลวินสันหัวหน้านักกลยุทธ์หุ้นมอร์แกนสแตนเลย์คาดการณ์ว่าผลประกอบการไตรมาสแรกน่าจะออกมาในเชิงลบ และเขาคาดการณ์ถึงการเติบโตในเชิงลบและการทรงตัวในช่วงถัดไปของปีนี้ สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กระตุ้นการเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ซึ่งในสัปดาห์นี้จะมีบริษัทจดทะเบียนหลายบริษัทขนาดใหญ่ในฝั่งสหรัฐที่จะมีการรายงานผลประกอบการประจำไตรมาสหนึ่งของปี สองพันสิบเก้า ออกมาซึ่งนักลงทุนยังใช้ข้อมูลผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนดังกล่าว เพื่อใช้คาดการณ์ทิศทางแนวโน้มทิศทางตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐ ซึ่งหากมีทิศทางออกมาย่ำแย่ ก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กระตุ้นหรือหนุนให้ราคาทองคำมีการขยับตัวหรือดีดตัวขึ้นได้ต่อ ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ ตัวทองคำยังคงได้รับแรงบวกจากดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลง ทั้งนี้ดอลลาร์สหรัฐระหว่างวันสามารถเคลื่อนไหวอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำโดยดอลลาร์ถูกกดดันจากตัวเลขเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐที่มีทิศทางชะลอตัวลง ทั้งนี้ดอลลาร์มีการเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่อนตัวประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่การร่วงลงในช่วงก่อนหน้าของดอลลาร์สหรัฐยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนชะลอในส่วนของการเข้าถือครองดอลลาร์สหรัฐ แต่อย่างไรก็ตามการเคลื่อนไหวของดอลลาร์สหรัฐมีการปรับฐานและอ่อนตัวลงไม่มากนัก เนื่องจากดอลลาร์ยังคงได้รับแรงหนุนจากการร่วงลงของสกุลเงินยูโร โดยนักลงทุนมีการลดการถือครองยูโรลง หลังจากคาดการณ์ว่าการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี ในวันพรุ่งนี้ ธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี อาจจะมีท่าทีผ่อนคลายนโยบายการเงิน และอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันให้สกุลเงินยูโรมีการอ่อนค่าหรือมีความผันผวนลงซึ่งการอ่อนค่าลงของยูโรอาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กลับเข้าไปหนุนให้ดอลลาร์สหรัฐมีทิศทางฟื้นตัวขึ้น จนกลับมาเป็นปัจจัยกดดันในส่วนของตัวทองคำ นอกจากนี้ทองคำยังคงได้รับแรงกดดันเพิ่มเติม จากตลาดไม่มั่นใจความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจของเยอรมนีหลังจากมีการเปิดเผยข้อมูลในช่วงที่ผ่านมา มีทิศทางอ่อนแอลง ทั้งนี้สถานการณ์เศรษฐกิจในฝั่งเยอรมนียังคงมีปัญหา หลังจากมีการเปิดเผยข้อมูลการส่งออกที่ยังคงเผชิญกับภาวะชะลอตัวลง ความขัดแย้งทางการค้ารวมถึงความวิตกกังวลต่อกรณีเบร็กซิตสถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวส่งผลให้สำนักงานสถิติกลางของเยอรมนีมีการคาดการณ์ถึงแนวโน้มเชิงลบต่อแนวโน้มเศรษฐกิจในปี สองพันสิบเก้า ประกอบกับข้อมูลการส่งออกตามฤดูกาลมีการร่วงลงถึง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ซึ่งเป็นการร่วงลงครั้งใหญ่ในรอบ สิบสอง เดือน ขณะที่การนำเข้าหดตัวลง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ และยอดเกินดุลการค้าเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดแปดเจ็ด ล้านยูโร สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวส่งผลให้มีการคาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจในฝั่งเยอรมนีที่มีทิศทางค่อนข้างย่ำแย่ หลังจากมีทิศทางข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งเยอรมนีที่มีทิศทางชะลอตัวลงในส่วนของกลยุทธ์การลงทุน YLG ให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ และ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ และ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม อย่างไรก็ตามระหว่างวันราคาทองคำแม้ว่าจะทรงตัวในระดับสูง แต่ก็ยังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ ทั้งนี้ในส่วนของการเข้าซื้ออาจรอราคาอ่อนตัวลงมาเข้าใกล้แนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หากไม่หลุดแสดงว่าราคายังคงทรงตัวและรักษาระดับไว้ได้ โอกาสที่ราคาจะค่อยๆขยับขึ้น ทดสอบแนวต้านในโซน หนึ่งพันสามร้อยเก้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ยังมีค่อนข้างสูง แต่อย่างไรแล้วก็ตามหากราคาขยับหรือดีดตัวขึ้นทดสอบโซนดังกล่าว แนะนำให้ทยอยแบ่งทองคำออกขาย หากราคายังไม่สามารถยืนเหนือโซน หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ เนื่องจากแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำยังมีลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบ หากราคาดีดตัวขึ้นหรือยังไม่ผ่านบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ประเมินว่าเป็นการดีดตัวขึ้นช่วงสั้นเท่านั้น ทั้งนี้ยังคงเน้นการทำกำไรระยะสั้น และนักลงทุนควรวางแผนการลงทุนเผื่อไว้ หากราคาทะลุกรอบด้านใดด้านหนึ่ง ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจที่ต้องจับตาในคืนนี้ โดยเวลาประมาณ สามทุ่มจะมีการเปิดเผยตำแหน่งการว่างงานเปิดใหม่ในฝั่งสหรัฐ และคืนนี้จะเป็นการเปิดเผยผลสำรวจความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจ ซึ่งนักลงทุนสามารถจับตาและใช้ข้อมูลดังกล่าวเป็นปัจจัยขับเคลื่อนราคาทองคำเพิ่มเติม